นี่แม่ ฉันเห็นแม่กินข้าวเหลือเยอะทุกวันเลยนะทำไมไม่ถูกปากไง
ก็นั่นนะสิ ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่แพ้ชูรส ทำกับข้าวทีไรอ่ะก็ใส่แต่ชูรสแม่กินไม่ได้เลย
เรื่องมากจริงๆทีเมื่อก่อนยังกินได้ไม่เห็นจะตายตรงไหนเลย
ก็นั่นมันเมื่อก่อน แต่ตอนเนี้ยแม่แพ้ไง
โอ๊ยน่าเบื่อจริงๆเลยถ้าเรื่องมากขนาดเนี้ยน่าจับไปอยู่บ้านพักคนชราสิ้นเรื่อง
อ้าว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวแม่จะไปบอกไนท์
จ้า ฉันไปบอกเลยจ้ะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าแม่ผัวจู้จี้ขี้บ่นแบบนี้ กับเมียทั้งสวยทั้งสาวอย่างฉันเนี่ยไหนมันจะเลือกใคร พี่จ๊ะกลับมาเหนื่อยๆดื่มน้ำก่อนสิจ๊ะ
ขอบใจมากเลยนะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ พี่นี่โชคดีจริงๆเลยที่มีเหมียวเป็นคู่ชีวิตพี่
แหมพี่ก็พูดเวอร์ไปเหมียวว่าโชคดีต่างหากที่ได้พี่เป็นสามีอ่ะ แต่ว่า
ว่าไงจ๊ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
จะไม่มีอะไรได้ไง ไหนเล่ามาสิ
จริงๆก็มีนั่นแหละแต่ฉันอ่ะกลัวพี่ลำบากใจอ่ะ เหมียวไม่พูดดีกว่า
โอ้ พูดมาขนาดนี้พี่ยังอยากรู้เขาไปใหญ่เลย นี่เหมียว เราเป็นสามีภรรยากันนะ บอกมาเถอะ
ก็เรื่องแม่พี่นั่นแหละ
อีกแล้วเหรอ พี่ก็บอกแม่ไปตั้งหลายรอบแล้วนะว่าให้เลิกบ่นน่ะ แต่แกก็อย่างนี้แหละ ยังไงเหมียวก็ทนหน่อยนะ
ฉันทนไม่รู้จะทนยังไงแล้วนะพี่ เวลาแม่บ่นอ่ะฉันก็พยายามที่จะไม่เถียงแล้วนะแต่พอฉันเดินหนีอ่ะแม่พี่ก็ตามมาบ่นฉันอีกอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
แต่ฉันมีวิธีนะพี่แต่ฉันไม่รู้อ่ะว่าพี่จะเห็นด้วยกับฉันหรือเปล่า
วิธีอะไรอ่ะ ไหนลองบอกมาสิ
ฉันว่านะเอาแม่พี่อ่ะไปบ้านพักคนชราเถอะ
เฮ้ยเหมียว ให้แม่พี่ไปอยู่บ้านพักคนชราเนี่ยนะ ให้คนอื่นมาดูแลอย่างนี้พี่ไม่เห็นด้วยหรอกไม่เอาอ่ะ พี่ไม่เห็นด้วยนะ
นั่นไงฉันก็ว่าละว่าพี่อ่ะไม่เห็นด้วย ยังไงฉันก็ขอโทษพี่แล้วกันนะ
เหมียวคือ พี่ไม่ได้จะโกรธเหมียวหรอกนะแต่พี่ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้นะเหมียว
นี่พี่ฉันจะบอกอะไรให้พี่นะทุกวันเนี้ยก็มีแต่ฉันนี่แหละที่ดูแลแม่พี่อ่ะพี่ก็ไปทำงานทุกวันพอพี่กลับมาบ้านพี่ก็คุยกับแม่แค่ไม่กี่คำแทบจะไม่ได้เจอหน้ากันด้วยซ้ำฉันว่านะเอาไปส่งที่บ้านพักคนชราเถอะอย่างน้อยอ่ะก็มีคนดูแลมันก็ไม่ต่างกันนะพี่
งั้น เดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
งั้นพี่ก็รีบๆตัดสินใจแล้วกันถ้าวันหนึ่งฉันทนไม่ไหวความสวยความสาวของฉันอ่ะอาจจะหาผัวใหม่ได้ไม่ยาก
แม่ครับแม่อ่านอะไรอยู่ครับเนี่ย
แม่ก็อ่านอะไรของแม่ไปเรื่อยแหละ แล้ววันนี้ลูกไม่ไปทำงานเหรอ
อ๋อวันนี้วันหยุดเหรอครับแม่ แม่ครับผมถามอะไรแม่อย่างหนึ่งสิ
จะถามอะไรแม่ล่ะ
แม่อยู่บ้านหลังนี้แม่มีความสุขดีไหมครับ
ก็มีความสุขดีนะ เห็นลูกเติบโต มีงานมีการทำ เสียอย่างเดียวอ่ะ ไม่มีหลานให้แม่อุ้ม
อ๋อ แล้ว กับเหมียวล่ะครับแม่รู้สึกยังไงล่ะครับ
ก็ดีนี่ เสียอย่างเดียว ปากร้ายไปหน่อย เถียงแม่ทุกคำเลย
แล้วอย่างนี้แม่อึดอัดไหมอะครับ
ก็ไม่อึดอัดนะ ลูกถามทำไมหรอ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับแม่เหมียวเขาแค่อึดอัดนะที่แม่ชอบมาบ่นเขาอะ เวลาเหมียวทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจแม่เลยสักอย่าง
แล้วไงอ่ะ เหมียวก็โกรธแม่เหรอ
เปล่าแม่เหมียวไม่ได้โกรธแม่หรอก แต่ว่าเขาแค่ชอบมาบ่นให้ผมฟังเฉยๆแม่แต่ว่าถ้าหากแม่ยังทำนิสัยแบบนี้อยู่อะ เขาจะเลิกกับผมได้นะแม่
แล้วลูกจะให้แม่ทำยังไงอ่ะ บอกแม่มาหน่อยสิ
แม่ก็แค่เลิกบ่นไงแม่ เลิกจู้จี้จุกจิกสักที ถ้าแม่รักผมจริงอ่ะแม่ทำเพื่อผมได้ไหมล่ะ
แม่จะพยายามนะลูก
ไม่ใช่แค่พยายามนะแม่แม่ต้องทำให้ได้เลยนะ ไม่งั้นผมพาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรานะ
ไหน ไหน
อุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ เอาแม่ แม่ถือกระเป๋าลงมาไปไหนเนี่ย
แม่จะไปหาน้องที่ต่างจังหวัดซะหน่อยน่ะ
เอาแล้วแม่ทำไมไม่รอไนท์มันกลับมาก่อนน่ะจะได้ให้ไนท์มันไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอก แม่เกรงใจนะลูก
อ่า แล้วแม่จะไปกี่วันกลับมาเมื่อไหร่ล่ะ
แม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปกี่วัน ถ้าแม่ไม่อยู่อ่ะ ฝากดูแลไอ้ไนท์มันด้วยนะ
อ่าอืม
แม่ไปละ
เฮ้ย สบายจริงๆเลย แม่ผัวขี้บ่นไม่อยู่หลายวันสบายหูละ เอ๊ะ แต่แม่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดด้วยเหรอ ไม่เห็นไนท์มันบอกเลย แต่ก็ช่างเถอะ ช็อปต่อดีกว่า
ทำไมบ้านมันสกปรกขนาดนี้เนี่ย ไม่มีใครกวาดเลยหรือไงวะเนี่ย เหมียวพี่กลับมาแล้ว
เอ้า ทำไมวันนี้พี่กลับมาไวขนาดเนี้ย
ก็วันนี้พี่รู้สึกไม่สบายอ่ะพี่ก็เลยกลับมาไวหน่อย
อ๋อ
ว่าแต่แม่ล่ะ
แม่พี่ไม่อยู่อ่ะเห็นบอกว่าไปต่างจังหวัดอ่ะไปหาพี่น้อง แม่บอกว่าบอกพี่แล้วนี่
แม่ไม่ได้บอกนะ ต่างจังหวัดแล้วจังหวัดไหนอ่ะ
เอ้าแล้วเหมียวจะไปรู้ได้ไงล่ะว่าแม่พี่มีพี่น้องอยู่จังหวัดอะไร หรือว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ก็ไม่รู้ก็เพราะว่าแม่พี่อ่ะมีพี่น้องที่ไหนล่ะ
เอ้าแล้วแม่ไปไหนเนี่ยหรือว่า
แม่หนีออกจากบ้าน แม่
สงสัยคนแก่ขี้น้อยใจละมั้ง ไปได้ก็ดีขออย่าให้ตามเจอเลยสาธุ
ไปหาใคร ญาติพี่น้องก็ไม่มี แม่ก็มีแต่ไนท์คนเดียว ตอนเด็กๆลูกน่ารักมากเลย ติดแม่มาก เวลาที่แม่ไปไหน แม่ก็จะเอาลูกไปด้วยตลอด แต่ตอนนี้ ลูกก็โตแล้ว แม่ก็คงไม่มีความหมาย ที่แม่ตัดสินใจออกจากบ้านมาวันนี้ ลูกกับเมียลูก ก็คงจะมีความสุขแล้วสินะ ไหนลูกแม่
แม่อยู่ไหนเนี่ย เดินตามหาตั้งนานแล้วนะไม่เจอสักที แม่ ผมขอโทษ ที่ผมพูดจาไม่ดีกับแม่ ผมยังจำได้อยู่เลยนะครับ ตอนเด็กๆเวลาผมจะไปไหน ผมจะชอบตามแม่ไปตลอด ถ้าแม่ไม่ให้ผมไป ผมก็จะอ้อนแม่ จนแม่ใจอ่อนทุกครั้ง ผม ขอโทษนะครับแม่ ที่ เห็นคนอื่นดีกว่า แม่ ผมมันไม่ดีเองอะ ที่เห็นคนอื่นดีกว่าแม่ แม่กลับมาเถอะนะ ผมคิดถึงแม่นะครับ
ป้าคนนั้นนี่เขาน่าสงสารเนาะ เดินอยู่ดีๆอ่ะรถชนซะงั้นเลย
ใช่มือสั่นไปหมดเลยอะ นั่นสิ ลูกหลานเขาไปไหนหมดก็ไม่รู้เนาะ
ดูท่าแล้วน่าจะหนักอยู่นะเนี่ย
ขอโทษนะครับ ป้าที่โดนรถชนเมื่อกี้รูปร่างเขาเป็นยังไงเหรอครับ แล้ว อาการเขาหนักไหมครับ
อ๋อป้าที่แก่ๆแล้วก็ใส่ชุดลายจุดคนนั้นน่ะนะตอนนี้ไปกับรถพยาบาลแล้วแหละดูท่าแล้วน่าจะอาการหนักอยู่นะ
แม่
นั่นคือแม่เขาเหรอ
เออนั่นสิไม่รู้ปล่อยให้แม่มาเดินคนเดียวแบบนี้ได้ไง เฮ้ยเป็นกรรม
เอ้าพี่กลับมาแล้วเหรอ แล้วพี่ตามหาแม่เจอไหมอะ
แม่พี่เสียแล้วอะ
ฮะอะไรนะ แม่พี่เสียแล้ว เสียได้ยังไงอะพี่
โดนรถชน พี่ตามไป พี่ก็เห็นแต่รูป ที่แม่เคยถ่ายไว้ตั้งแต่เด็กๆตกอยู่ข้างทาง
โถแม่ พี่ ฉันเสียใจด้วยนะ แต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันน่ะอยู่เคียงข้างพี่เสมอนะ
เพราะเธอคนเดียวทำให้แม่พี่ต้องตาย
อะไรของพี่เนี่ยฉันเกี่ยวอะไรด้วย
ก็เพราะเธอ บอกว่าแม่พี่ขี้บ่นขี้จุกจิก แถมยังให้แม่พี่ไปอยู่บ้านพักคุณจะไร เพราะเธอนั่นแหละ
เฮ้ย แม่พี่ตายก็เพราะฉันงั้นเหรอ คิดบ้างสิว่าพี่อ่ะเป็นผู้ชายที่โคตรเฮงซวยเลยอ่ะขนาดแม่ตัวเองอ่ะก็ยังดูแลไม่ได้เลยให้สะใภ้อย่างฉันอ่ะที่ต้องดูแลแทน พอเกิดเรื่องขึ้นมาก็โทษฉัน ฉันก็ไม่อยากอยู่หรอกนะกับผัวไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย
อะไรนะ ไม่ได้เรื่องอย่างนั้นเหรอเลิกเลย ไป
เออ กูไปแน่ อย่าคิดนะว่ากูจะง้อมึงอะ
ไม่
เอ้า นี่แม่ยังไม่ตายเหรอ ไหนพี่บอกว่าแม่พี่โดนรถชนตายแล้วไง
แม่ แม่จริงๆใช่ไหมครับ
รถชนอะไรอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันแม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย แล้วเหมียวเขาจะไปไหนน่ะ
มันก็เรื่องของฉัน ต่อไปอ่ะก็เชิญอยู่ด้วยกันสองแม่ลูกกันเลย ฉันไปละ
แม่ไม่ต้องสนใจมันหรอกครับ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ผม จะดูแลแม่ ให้เหมือนกับที่แม่เคยดูแลผมตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ขอโทษนะครับแม่ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกนะ